ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อูวอนะครับ อูวออูวอ คนเดิมเสียงเดิม ครับ เดิมเดิมทุกอย่างอ่าครับ นะครับ อันนี้เต่ากระต่ายนะ เดินหน้าถอยหลังครับ แล้วก็เกี่ยวกับ เอ่อระบบแสงสว่าง ก็ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวซ้ายขวา เหมือนเดิม ไฟตัดหมอกเหมือนเดิมกลางวันและกลางคืน ก็กว้างครับคันนี้ เมตร เมตร เมตรสิบคูณเมตรห้าสิบ นะครับ เมตรสิบคูณเมตรห้าสิบ ระบบเบรกท่อไอเสียท่อสูตรเหมือนเดิม เป็นท่อสูตรมิโต้นะฮะ มิโต้ของรถยนต์เขา เป็นเครื่องเบนซิน แล้วก็เอามาแปลงใส่รถยนต์ได้ในเครื่องได้ สติ๊กเกอร์ซ้อนแสง แล้วก็ ไฟท้ายแสงสว่าง ไฟไฟเบรกพอดีครับได้หมด เสร็จอีกคันนะครับ คันนี้ไปจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ รอยางอยู่ รอยางอยู่ครับ ก็ทุกคันเหมือนกันครับ เหมือนกัน มีไฟ มีระบบเบรก มี แผ่นลายปูพื้น ครับ รอยเชื่อมของเราเนี่ย เราจะอาร์คนะครับ เราจะอาร์ค เราจะอาร์คคือมันได้ทุกจุด เราอาร์คเป็นจุดๆ แล้วก็ทำสี เราจะซีลหมดนะครับ ซีลก่อนทำสี ซีลก่อนทำสี ทุกคันเหมือนหมด แล้วแต่ลูกค้าจะเอาแม็กหรือ เอายางกระทะเหล็กธรรมดา กระทะเหล็กครับ เหมือนหมดทุกคัน ครับ เหมือนหมดทุกคัน นะครับ ก่อนที่เราจะ วางพื้นเราจะมีเหล็ก เราจะทาสีก่อน ซึ่งสีเป็นสีดำ สีดำเนี่ย แล้วก็ แผ่นพื้นที่เราจะทาไปข้างล่างเนี่ย ก็ต้องเป็นสีดำ ข้างล่างนะพ่นสีแล้ว ครับพ่นสีแล้ว พอเราเชื่อมเสร็จเนี่ย เรารู้อาร์คเนี่ย พอเรามีอาร์คเสร็จปุ๊บเนี่ย ความแข็งแรงมันจะ แข็งแรงขึ้น ส่วนข้างนอกเนี่ยก็คือ เป็นกาวไนเหมือนเดิม แต่ส่วนด้านในเนี่ย เราพ่นสีดำไปแล้วนะครับ คือกันสนิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ยาวครับใช้ยาว นะครับ สนใจนะครับ สนใจติดต่อ อูวอนะครับ สาขาตรังและภูเก็ต ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สอง สี่ ห้า สาม สาม นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามชมคลิปของอูวอนะครับ ครับผมสวัสดีครับ